ไหนกันแล้วเอ่ยพี่ๆน้องๆชาวคนลูกทุ่งนะคะ อย่าลืมนะคะว่าวันนี้มีการทำบุญเลี้ยงพระเพลที่บ้านพักคุณพ่อไวพจน์เพชรสุพรรณค่ะ วันนี้ศรีสุดาก็จริงๆ จริงๆแล้วก็อยู่ทุกคืนละค่ะ ตั้งแต่คืนวันที่สี่ก่อนเริ่มงานนะคะ คืนนี้เป็นคืนสุดท้ายค่ะ คืนสุดท้ายมีศิลปินมาร่วมงานกันมากมายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสดใสรุ่งโพธิ์ทองชัยยามิตรชัยนะคะ พี่หน่อยเชิญยิ้ม แล้วก็พี่น้อยเพ็ญนภามุกดามาศแล้วก็อีกหลายๆท่านเลยนะคะ วันนี้ศิลปินมากันอย่างมากมายก็เรียนเชิญ ร่วมกันทำบุญข้างหลังนะคุณเปอร์นะคะ ลูกชาย ลูกชายคุณพ่อไวพจน์นะคะ เรียนเชิญพี่ๆน้องๆศิลปินร่วมทำบุญเลี้ยงพระเพลกันที่บ้านพักนะคะ ของคุณพ่อไวพจน์เพชรสุพรรณ ที่อำเภอ บางปะมาจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ ใกล้ๆวัดวังน้ำเย็นนี่แหละค่ะไม่ไกลศรีสุดาชาแนลห้องข่าวคนลูกทุ่งวันนี้ต้องเก็บฝาก เก็บภาพฝากพี่ๆไทยรัฐด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ